วัดอรุณราชวราราม หนึ่งในสถาปัตยกรรมที่วิจิตรงดงาม ซึ่งอยู่คู่แผ่นดินไทยมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และยังเป็นแลนด์มาร์คที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวชมความงามของวัดอรุณ ทำบุญไหว้พระขอพร ลอดพระแท่นปัดเป่าสิ่งไม่ดี และแน่นอนว่ามาวัดอรุณแล้วก็ต้องไม่พลาดที่จะแต่งชุดไทยสวยๆ ถ่ายรูปคู่กับพระปราง การเดินทางไปวัดอรุณมีหลายวิธีขึ้นอยู่กับต้นทางและความสะดวกของแต่ละคน เราฝ่าการจราจรที่คับคั่งของถนนในเมืองกรุงด้วยรถโดยสารประจำทางเพื่อมายังสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ซึ่งน่าจะเป็นวิธีการเดินทางที่สะดวกที่สุดจากที่พักของเราในย่านลาดพร้าว จากสถานีลาดพร้าวกว่าจะมาถึงสถานีอิสรภาพก็ใช้เวลาไปกว่า สี่สิบ นาที จากนั้นก็นั่งรถตุ๊กๆต่อไปจนถึงวัดอรุณ ค่าโดยสารคนละ ยี่สิบ บาท นั่งไม่ถึง ห้า นาทีก็ถึงแล้ว จริงๆก็ไม่ไกล ถ้าใครขยันเดินหน่อยเดินไปก็ได้นะ แต่เรามาถึงเที่ยงพอดีและอากาศก็ร้อนมากๆ ขอนั่งรถไปดีกว่า มาถึงบริเวณวัดเราจะเห็นนักท่องเที่ยวมากมายสวมใส่ชุดไทยและรอบๆบริเวณวัดก็เต็มไปด้วยร้านเช่าชุดไทยเยอะแยะมากมายจนเลือกไม่ถูก ก่อนเข้าไปในบริเวณวัดเราก็มาหาเช่าชุดไทยกัน แต่เราไม่ได้ดูรีวิวร้านเช่าชุดไทยมาก่อนนะ
เดินหาเอาหน้างานเลย
แต่ละร้านราคาและบริการไม่ได้แตกต่างกันมากนัก สวยๆทั้งนั้นเลย และในที่สุดเราก็มาหยุดที่ร้านนี้ ค่าเช่าชุดพร้อมเครื่องประดับราคาแค่ สองร้อย บาทเอง แต่ไม่มีบริการแต่งหน้านะ
แต่ไม่เป็นไร สวยมาจากบ้านแล้ว
และไม่ต้องกลัวว่าจะแต่งชุดเองไม่เป็น เพราะจะมีพนักงานคอยช่วยแต่งตัวให้ แต่ละร้านจะมีบริการที่หลากหลาย บางร้านมีตากล้องส่วนตัวให้ บางร้านมีบริการแต่งหน้า หรือบางร้านก็มี prop ให้ถ่ายรูป เช่น ร่ม กระเป๋า พวงมาลัย เดินเลือกตามแต่ราคาและบริการที่ตนพอใจได้เลย ส่วนเราเอาแค่นี้พอ อืม พอได้ไหมนะ แต่งตัวเสร็จก็เดินเข้าวัดกันเลย วัดอรุณเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น คนไทยเข้าฟรี ส่วนชาวต่างชาติเสียค่าเข้าคนละ สองร้อย บาท วัดอรุณหรือวัดแจ้งเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อวัดมะกอกและเปลี่ยนมาเป็นวัดแจ้งในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สองได้ทรงบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ และพระราชทานชื่อใหม่ว่าวัดอรุณราชวราราม จุดเด่นของวัดอรุณอยู่ที่พระปรางองค์ใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา และล้อมรอบด้วยพระปรางองค์เล็กสี่ทิศ ทั้งหมดล้วนประดับประดาด้วยเครื่องชามจากประเทศจีน ประกอบกันเป็นลายดอกไม้ ใบไม้ และลวดลายอื่นๆอย่างสวยงาม หลังจากเดินสำรวจรอบๆพระปรางสักพัก เราก็เข้ามาในโบสถ์น้อย เพื่อทำบุญไหว้พระขอพร จากหลวงพ่อรุ่งมงคล และสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ภายในโบสถ์น้อยยังมีพระแท่นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ซึ่งเป็นพระแท่นที่พระองค์ใช้ในการนั่งวิปัสสนา เชื่อกันว่าหากใครได้ลอดผ่านพระแท่นนี้จะสามารถล้างอาถรรพ์ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย หนุนดวง เสริมบารมี ไม่รอช้า อีฉันก็อธิษฐานขอพร ก่อนที่จะทำการลอดพระแท่นตามความเชื่อ แต่เราก็ลอดรอบเดียวพอ เพราะกลัวชุดสวยๆของเขาจะพัง เอาเป็นว่าถ้าใจเราศรัทธาจะลอดหนึ่งรอบหรือสามรอบก็ดีทั้งหมด
จะพากันจะคุณรักษาสิบราคุวไปดีมาดีเองรวยร่ำรวย
ออกจากโบสถ์น้อยเราก็เดินถ่ายรูปไปรอบๆพระปราง นอกจากพระปรางที่สวยงามแล้วภายในวัดยังมีพระอุโบสถ วิหาร ยักษ์วัดแจ้ง และสถานที่สำคัญอื่นๆอีกมากมาย แต่ด้วยอากาศร้อนและเราเดินถ่ายรูปรอบพระปรางกันจนเหนื่อย จึงไม่ได้เที่ยวชมจุดอื่นๆ เอาชุดไปคืนเสร็จเราก็นั่งรถกลับเลย หากเพื่อนๆมีโอกาสได้เข้ามาเมืองกรุง ก็ลองหาเวลาแวะมาทำบุญ ไหว้พระขอพร และถ่ายรูปสวยๆกันที่วัดอรุณดูนะคะ ก่อนจบคลิปนี้เราก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า